อืม
งานโคตรไม่มืออาชีพ
ยังไงคะ
พี่ไม่ขอร่วมงานอีกต่อไป
ตื่นมาเจออย่างนี้นะครับนี่
อนาคตเจอได้สวัสดีค่ะได้ทักทายได้แต่พี่ไม่ขอร่วมงานกับน้องแล้ว
ดูเหมือนไม่เครียด
น้องไปเคลียร์เองทั้งหมดได้เลยพวกพี่น้องโอนเงินทุกยอดที่น้องรับมาทั้งหมด
แต่น่าจะกัดฟันอยู่
คือตอนแรกเนี่ยตอนนี้พี่ต้าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่า จะต้องได้กลับไปไลฟ์นะครับน้องเจนนี่ก็คือ เราก็ติดต่อไว้นะครับติดต่อไว้แล้วก็คิดว่าจะได้ไปไลฟ์กับน้องเจนนี่นะครับไลฟ์ Candy Blink ตัวนี้นะครับในช่วงที่พอดีเรามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นพอดีก็คิดว่าอยากจะฝากน้องคนอื่นเอาไว้ไลฟ์แทนเราแต่ว่าพอดีเนี่ยได้คุยกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับเขาบอกว่าต้องไปไลฟ์ด้วยตัวเองเพราะว่าเจ้าของต้องไปเองมันจะดู firm มันจะดูดีนะครับพี่ตาก็โอเคไม่เป็นไรมาเที่ยวญี่ปุ่น แต่ว่าก็ขอ ทิ้งครอบครัวไว้ที่นี่สักวันหนึ่งแล้วกันแล้วก็กลับไปไลฟ์กับเขาทุกอย่างก็จองคือเตรียมการเอาไว้หมดแล้วนะครับว่าเราจะไปยังไงนะฮะนั่งรถไฟจากเมืองนี้ไปขึ้น เครื่องบินที่สนามบินนี้อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้ตื่นมาก็มาเจอข่าวช็อกอีกข่าวหนึ่งก็คือสรุปว่า ไม่ต้องไปนะครับยังไม่ต้องไป
คือแจ็คพอตเป็นเอเจนซี่เจ้าเดียวกับที่น้องเจนนี่พูดถึง
ใช่ครับเอเจนซี่เจ้านี้นะครับก็คือเจ้าเดียวกับที่น้องเจนนี่พูดถึงก็คือเจ้าที่ พี่ต้าติดต่อไว้
ทำไมหวยมาออกที่พี่ต้าตอน
เนาะขอบคุณมาก <laughs> เอาเป็นว่าก็ต้องเปลี่ยนแผน
แล้วก็เดี๋ยวหาทางแก้ไข ว่าจะทำยังไงกันต่อ ฝันไว้คืออะไรก่อน ทุกคนตอนนี้มีแต่คนอยากไปไลฟ์กับน้องเจนนี่นาวินต้าเป็นหนึ่งในนั้นแต่
คือมันก็เข้าใจได้นะคือเข้าใจได้ว่า มันมีความวุ่นวายอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ หลายคนก็คงจะติดต่อกันในหลายทาง อันนี้เราก็อยากที่จะไปร่วมงานกับน้องเขานะครับ ก็ คิดได้ว่าก็คงเป็นดาราคนหนึ่งอะที่ อาจจะไม่ได้ไปไลฟ์
ก็ลองดูว่ามันจะยังไงต่อหาทางยังไงต่อได้ เนาะ